6. เบญจขันธ์ อะไรเป็นที่ตั้งที่เกาะเกี่ยวของอุปาทาน คำตอบคือ โลกนี่เอง คำว่าโลกในทางพุทธศาสนามีความหมายที่กว้าง คือรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเกี่ยวกับมนุษย์ เทวดา หรือสัตว์เดรัจฉาน รวมกันแล้วเรียกว่าโลก มีเปลือกนอกที่เรียกว่าชั้นสมมุติ พุทธศาสนาสอนให้ดูในรายละเอียดแทงทะลุหลายๆชั้น โดยโลกจะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายวัตถุ เรียกว่ารูปธรรม และฝ่ายจิตที่เรียกว่านามธรรม รวมกันเป็น5ส่วน ท่านเลยเรียกว่าเบญจขันธ์ หรือขันธ์ห้า แปลว่าส่วน5ส่วนประกอบกันขึ้นมาเป็นโลก คือเป็นสัตว์เป็นคนนี่เอง โดยส่วนนามธรรม4ประกอบไปด้วยส่วนที่1เรียกว่าเวทนา หมายถึงความรู้สึก3ประการคือ สุขหรือพอใจ ทุกข์หรือไม่พอใจ และลักษณะที่ไม่สุขไม่ทุกข์คือเฉยๆ โดยความรู้สึกอย่างนี้มีเป็นประจำในคนปกติ ท่านจึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบกันเป็นคนเรียกว่าเวทนาขันธ์ ในกามสุขโดยเฉพาะก็คือความอร็ดอร่อย ถูกอกถูกใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไม่มีใครไม่ชอบความอร่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสัมผัสทางผิวหนัง ความไม่รู้ทำให้มองไม่เห็นถึงสิ่งอื่น มองเห็นแต่ความอร็ดอร่อย แล้วก็ยึดถือเป็นตัวเป็นตน ความรู้สึกพอใจไม่พอใจ ย่อมเรียกกันว่าเป็นที่ตั้งของความทุกข์ทั้งนั้น ความรู้สึกชอบชังนี้ ตามความหมายทางธรรมะถือว่าเป็นความทุกข์เท่ากัน เพราะทำให้เกิดความทรมานใจ ความชอบทำให้ใจฟู ความไม่ชอบทำให้ใจแฟบ การดีใจเสียใจก็ทำให้จิตเหน็ดเหนื่อย ทั้งหมดเรียกว่ายึดเวทนาเป็นตัวตน เวทนาเป็นสิ่งที่มีอำนาจเหนือจิตใจ แล้วดึงไปสู่สภาพที่ต้องเสียใจภายหลัง ในทางปฏิบัติท่านสอนให้พิจารณาเรื่องเวทนาให้มาก มนุษย์เป็นอย่างไร เวทนาก็เป็นอย่างนั้น คือตกอยู่ภายใต้อำนาจสุขเวทนาอย่างเดียวกับมนุษย์ และยิ่งกว่ามนุษย์ เพียงแต่เขาสมมุติให้เป็นเรื่องที่ดีกว่า ประณีตกว่า แต่ก็ไม่พ้นจากเรื่องตัณหาอุปาทาน หลงติดอยู่ในรสอร่อยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง ถ้าขั้นสูงขึ้นไปถึงพรหมก็ต้องยกความอร่อยในทางกามารมณ์ออก แต่ก็ไม่พ้นความอร่อยทางจิต ที่เรียกว่าฌาน หรืออยู่ในสมาธิเกิดความสุขใจเป็นรสอร่อยขึ้นมา ก็ติดใจในสุขเวทนานั้น ส่วนที่สองเรียกว่าสัญญา แปลว่าความรู้ตัวว่ากำลังตื่นอยู่ ไม่หลับ ไม่ตาย โดยทั่วๆไปอธิบายกันว่า เป็นความจำได้หมายรู้ ก็ถูกเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่เมาไม่สลบ ไม่หลับไม่ตาย จึงรู้สึก จำได้ว่าอะไรเป็นอะไร ชาวบ้านมักพูดกันว่า ถ้านอนหลับจะมีอะไรบางอย่างที่ออกจากตัวเราที่เรียกว่าเจตภูต ขณะนั้นร่างกายเหมือนกับท่อนไม้ไม่มีความรู้สึก พอสิ่งนั้นกลับสู่ร่างกายก็จะรู้สึกตัวตามเดิม มีสติหลายคนยังเชื่อกันอย่างนั้น มีทางที่จะยึดเอาสัญญาหรือสมประดีนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ในทางพุทธศาสนา สัญญาไม่ใช่เป็นตัวตน เป็นเพียงความรู้สึก จำได้หมายรู้ พอเกิดการปรุงแต่งเท่านั้น สิ่งที่เราเรียกว่าสัญญาหรือสมประดี ก็จะกลายเป็นใช้ไม่ได้ทันที พุทธศาสนาไม่ยอมรับว่าสัญญาเป็นตัวตนก็เพราะเหตุนี้ แต่กล่าวว่าไม่ใช่ตัวตนของใคร เป็นเพียงผลของการปรุงแต่งตามธรรมชาติของคนคนหนึ่งเท่านั้น ส่วนที่สามเรียกว่าสังขาร แปลว่าปรุง คือกริยาอาการของสิ่งที่เป็นอยู่ในคนคนหนึ่ง ได้แก่การคิด หรือความคิดจะทำ คิดจะพูด คิดอย่างนั้นอย่างนี้ พุ่งขึ้นมาจากการปรุงแต่งภายในใจ คำว่าสังขารในที่อื่นนั้นหมายถึง บุญกุศลที่ปรุงแต่งคนให้เกิดขึ้นมา หมายถึงร่างกาย หรือโครงร่างที่มีจิตใจครอง ดังนี้ก็มี มีความหมายหลายทาง แต่ตรงกันโดยเหตุที่ว่า มีทางที่มีการปรุงแต่งประกอบกันขึ้นมา ความนึกคิด ความรู้สึกจะทำนั่นทำนี่ เป็นความคิดดีก็ตาม ชั่วก็ตาม แสดงความเป็นตัวเป็นตนหนักขึ้น พุทธศาสนาได้ปฏิเสธเวทนาและสัญญาว่าเป็นตัวเป็นตนมาแล้ว ยังปฏิเสธความคิด หรือตัวจิตที่คิดว่าไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน เพราะอาการที่คิดขึ้นมาได้นั้น เป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นผลของการปรุงของหลายๆสิ่งสำเร็จรูป เป็นความคิดขึ้นมา อยู่ในกลุ่มของส่วนประกอบต่างๆที่ประกอบกันเป็นคน โดยไม่ต้องมีตัวที่เป็นตัวตนอย่างว่าสังขารหรือความคิดนี้ จึงถูกยืนยันว่าเป็นอนัตตา กล่าวคือไม่มีตัวไม่มีตนอย่างเดียวกันกับขันธ์อื่นๆที่กล่าวมา สังขารแปลว่าของปรุงแต่ง คือของหลายๆอย่างมาปรุงกันเข้า จึงยิ่งไม่ใช่ตัวตน ความลำบากเข้าใจยากอยู่ตรงที่ว่า เราไม่มีความเข้าใจในเรื่องของนามธรรมหรือจิตใจอย่างเพียงพอ รู้จักกันแต่เรื่องรูปธาตุที่เป็นวัตถุเท่านั้น ส่วนที่สี่ เรียกว่าวิญญาณ หมายถึงจิตที่ทำหน้าที่รู้สึกที่ตาหู จมูกลิ้นกายและใจ ไม่ใช่เจตพูดอย่างที่คนส่วนมากเข้าใจ เพราะเหตุว่าอวัยวะนั้นๆล้วนมีความสามารถรับรู้ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสตลอดเวลา เมื่อตากับรูปถึงกัน วิญญาณก็เกิดขึ้น เป็นสามฝ่ายด้วยกัน เช่น ตามีความรู้แจ้งเกิดขึ้นว่ารูปนั้นมีสันฐานอย่างไร เป็นรูปคนหรือสัตว์ สั้นหรือยาว ขาวหรือดำ ความรู้แจ้งที่เกิดขึ้นทำนองนี้ เหมือนกับกลไกที่เป็นไปเองตามธรรมชาติอย่างอัตโนมัติ แต่บางคนว่าเป็นเจตพูด เป็นตัววิญญาณมารับความสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างนี้ก็มี แล้วยึดถือเอาเป็นตัวตน ถือว่าเป็นธรรมชาติ ถ้ารูปและตาพร้อมทั้งประสาทตาได้มีการกระทบ ก็จะมีการเห็นเกิดขึ้นสำเร็จ เป็นการรู้แจ้งทางตา เรียกว่า จักษุวิญญาณตามชื่อของประสาทอันเป็นที่ตั้งแห่งการสัมผัส โดยไม่ต้องมีตัวตนอะไรที่ไหน โดยรูปขันธ์และนามขันธ์นี้เป็นที่เกาะยึดของอุปาทาน มันยึดเกาะกันอยู่ ส่วนห้าส่วนนี้ อาจยึดเอาแต่ส่วนใดว่าเป็นตัวตนก็ได้ แต่ความไม่รู้คนเหมือนอย่างเด็กเล็กๆที่เดินชนประตูแล้วเจ็บ ก็ต้องตีประตูจึงจะหายเจ็บ อย่างนี้ยึดเอารูปล้วนๆ นั่นเป็นอุปาทานในขั้นต่ำสุด สำหรับคนโตๆ ก็โกรธร่างกายที่ทุบตี ศีรษะที่โขกตัวเองก็ยึดเอาอย่างเดียวกับเด็ก คือยึดเอาร่างกายเป็นตัวตน หากฉลาดกว่านั้น ก็จะถือเอาเวทนา สัญญา สังขาร หรือวิญญาณ ส่วนใดส่วนหนึ่งว่าเป็นตัวเป็นตน หากไม่แยกออกจากกันได้ ก็ยึดทั้งกลุ่มว่าเป็นตัวตน คือเอาทั้งห้าส่วนรวมกลุ่มกันเป็นตัวตนอย่างนี้ก็ได้ หากแยกดูทีละส่วน ไม่มีส่วนไหนเลยที่เป็นตัวเป็นตน ดังนี้แล้วก็จะถอนความเข้าใจผิดเรื่องตัวตนได้ว่า ไม่ใช่ตัวตนของใครเลย ถ้าไม่เกิดความอยาก ก็ไม่เกิดความรัก ความเกลียดในสิ่งทั้งหลาย จึงจะเรียกว่าเห็นแจ้งในสิ่งทั้งปวง การนึกคิดตามหลักเหตุผล ก็พอจะทำให้เชื่อว่าไม่ใช่ตัวตนได้ แต่มันเป็นเพียงความเชื่อ ไม่เป็นการรู้แจ้งชนิดที่จะตัดจากความยึดถือได้ เหตุนี้เองจึงต้องศึกษาพิจารณาตามหลักไตรสิกขาจนถอนความยึดถือได้ หน้าที่อันพึงปฏิบัติในเรื่องของเบญจขันธ์ก็คือ ต้องทำให้เกิดความรู้แจ้งเกิดขึ้น เพื่อขจัดความโง่เสีย แล้วจะเห็นว่าไม่มีส่วนไหนที่เป็นตัวตนอันน่ายึดถือ เบญจขันธ์เป็นอนัตตา แต่คนส่วนใหญ่มองเห็นส่วนห้าส่วนนี้ไม่ออก เมื่อเราเกิดจากท้องแม่ เราไม่มีปัญญาเอง แต่รับรู้ตามที่ถูกสอนว่าทุกสิ่งเป็นตัวเป็นตนทั้งนั้น อำนาจของสัญชาตญาณดั้งเดิม ยึดเกี่ยวกับการยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน หรืออัตวาทุปาทาน ซึ่งติดตัวมาตั้งแต่เกิด และพอกพูนหนาขึ้นทุกวัน การใช้สรรพนามเรียกชื่อเธอฉัน ท่าน ผู้นั้นผู้นี้ ก็ล้วนแต่เป็นการย้ำการมีตัวตนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อยึดมากก็เห็นแก่ตัวมาก แล้วก็ประกอบการงานไปตามความเห็นแก่ตัวนั้น จนได้ประโยชน์มาบำรุงความใคร่ของตนและพวก หากแยกให้ละเอียด จะพบว่าร่างกายแยกเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ ถ้าแยกทางวิทยาศาสตร์ก็ว่าเป็นธาตุคาร์บอนออกซิเจนไฮโดรเจน เห็นลึกเข้าไปอีก คือมันหลอกเราลงไปเป็นชั้นๆ กลายเป็นเห็นว่าคนไม่มี ไม่มีแต่ธาตุต่างๆ ร่างกายเป็นรูปธาตุ จิตเป็นนามธาตุ เป็นความรู้สึก ความคิดการปรุงแต่ง ในแง่ของปรมัตถ์ดูลึกซึ้งลงไปจนพบว่ามีลักษณะอันหนึ่งที่เหมือนกันทั้งหมดก็คือ ความว่าง ว่างจากสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวเป็นตน ดูตรงไหนๆก็ไม่มีตัวตน ภาษาพุทธศาสตร์เรียกว่าสุญญตา เมื่อเห็นดังนี้แล้ว ความยึดถือหรืออุปาทานย่อมไม่มีทางเกิดขึ้น มันจะสูญหายไปทั้งหมด ปราศจากความยึดติดโดยสิ้นเชิง ไม่มีสัตว์ ไม่มีคน ไม่มีธาตุ ไม่มีขันธ์ ไม่มีอะไรทั้งหมด เป็นแต่ความว่าง ว่างจากการมีตัวตนของมันเอง สรุปความว่าสิ่งทั้งปวงในโลกที่รวมอยู่ในคำว่าเบญจขันธ์ คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ แต่ละส่วนเป็นมายา ไร้ตัวตน มีแต่อำนาจของเวทนา ล่อหลอกให้เกิดความยึดติด จนเกิดความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ซึ่งล้วนทำให้เกิดความทุกข์ ทุกคนต้องอาศัยข้อปฏิบัติที่เรียกว่าไตรสิกขา หรือศีล สมาธิ ปัญญา ถอดถอนความหลงติดในเบญจขันธ์เสียให้สิ้นเชิง ไม่ตกอยู่ในอำนาจของขันธ์ทั้งห้า ก็จะไม่มีความทุกข์ ไม่ต้องร้อนใจเพราะสิ่งใดๆ เป็นผู้มีจิตอยู่เหนือสิ่งทั้งปวงตลอดชีวิต นี่เป็นผลของการรู้แจ้งแทงตลอดในเรื่องของเบญจขันธ์ตามคำสอนของพุทธศาสนา